ไม่แต่ว่าผมมันไม่ได้ให้ผมให้เมาส์จัดการครับให้เมาส์ให้แม่ให้ทนายจัดการไม่อยากดูเองปวดหัว
รวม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 
เครียดไม่ชอบเครียด
รวมรวมแล้วมันก็คือหมดไปเยอะนะนิกกี้เนาะ
ถ้าของผมเองอ่ะ2.4 ล้านครับแต่ว่าของเมาส์ของแม่รวมกันก็ประมาณ5 ล้านกว่าบาท
โอ้รวมๆกันก็เกือบเกือบ10
ก็นี่ครับถ้า
ทั้งบ้าน
ผมไม่ได้รวมดอกเบี้ยครับพี่เพราะว่าถ้าเกิดรวมดอกเบี้ยได้10 กว่าล้านแต่ว่าอันนั้นมันคือมันไม่ได้ได้อยู่แล้วไง
เออ
ก็เลยเอาแค่ทุนที่เราควักไปดีกว่าครับเป้
อ่ะย้อนกลับไปวันที่เราบอกว่าให้เวลา15
เมา
วันแต่มันเกินมาจะเดือนนึงแล้วเขาดูมีปฏิกิริยาตอบกลับ
คือผมมันไม่ได้ตามเรื่องนี้เลยครับผมให้เมาส์กับแม่แล้วก็ทนายเป็นคนตามครับพี่เพราะว่าผมไม่อยากเครียดละ
อืม อืม
ผมไม่ชอบเครียดไง
เราไม่ได้ไปอัปเดตกับแม่หรือกับทนาย
ไม่เลยพี่ผมไม่อยากเครียดละถ้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็ต้องถามเมาส์กับแม่ครับ
อืม
ความหวังอยากได้คืนมันก็มีความหวังอยู่แล้วแต่มันก็ไม่ได้หวังแบบขนาดแบบ 50% 100% ไง
อ่ะไม่งั้นทำใจไหมว่าทำไมไม่ได้คืน
ก็ทำใจว่าปีนี้ทำงานฟรีทั้งปีหนึ่ง
แหมจริงหรอก
ทำใจเลย จริงๆเนี่ยผมคิดเลยผมต้องไปถ่ายรายการ100 กว่าครั้งอะว่าจะได้เงินคืนอะ
จริงเหรอคำนวณขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมคิดอย่างนั้นจริงๆแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วเราก็ยังไม่ตาย
ทำไมคิดบวกอ่ะนิกกี้
อ๋อ เออ
ครับพี่
ทำไมคิดบวก
ก็ไม่รู้จะเครียดไปทำไมอะ
เออ
เราก็ยังมีชีวิตอยู่
ไม่แต่ความคืบหน้าคือทางเจ้าที่เขาก็ไม่ได้บอกเราว่ามันจะสามารถตามจับหรือเอา
ผมไม่ค่อยอยากไปคุยกับพี่ๆเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยเพราะว่าผมมันติดเล่น
อืม อืม
ผมติดเล่นพอผมพูดติดเล่นแล้ว ผมพูดติดเล่นแล้วทนายด่าผม
เออ
เดี๋ยวรูปคดีมันเปลี่ยนไงผมไปพูดเล่นพูดอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยอ่ะถ้าเรื่องพาร์ทจริงจังให้ทนายเมาส์แม่เป็นคนจัดการนะผมไม่อยากเครียดครับชีวิต
เออ ไม่แล้วเมาส์กับแม่เขาเครียดไหมเพราะว่าเขาก็เยอะเหมือนกัน
แม่เขาก็เครียดครับแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะดีขึ้นแล้วครับแต่แรกๆนี่เครียดเลยครับ
อืมอืมอืม
ส่วนไอ้เมาส์ก็หมดตัวครับ
ก็ เข็ดกันทั้งบ้านนะคะกับการลงทุนนะ
โอเคพี่ระวังนะเนี่ยระวังนะอย่าไปลงทุนอะไรนะ
เออ
เพราะว่าไม่มีอยู่จริงหรอก
เออ
ที่ฝากเงินแล้วจะรวยขึ้น
เออ
ไม่มีทางโดนหลอกทั้งนั้น
จะระวังอะไรไม่มีเงิน
ใน
พี่คนโดนหลอกเยอะนะตั้งแต่ผมพูดไปอะคน DM มาหาผมเยอะมากนะแต่เขาไม่กล้าพูดเพราะเขากลัวแม่เขารู้กลัวพ่อเขารู้กลัวเพื่อนด่าว่าโง่
เออ อืม เออ อืม อืม
แต่จริงๆคนโดนหลอกเยอะมาก
บางคนเอาเงินเก็บทั้งชีวิตมาใช้อะไรเงี้ย
โอ้น่าสงสารมีเยอะ
อืมแล้วอย่างนี้คือตอนนี้คืออย่างตัวเราเองเวลาใครมาชวนอะไรตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เอาเลย
อืม
อย่ายุ่งไม่ทำอะไรทั้งนั้นไม่ทำอะไรทั้งนั้นเลย
ใคร
อืม
ใช่
ชวนลงทุนอะไรก็ไม่เอาเลยเหรอ
ผมด่าด้วยใครชวนอะ
เออ
ไม่เอาครับไม่ยุ่งครับ
คือทำเองคนเดียวดีกว่าสบายใจ
ก็กลับมาถ่าย YouTube ของเราเหมือนเดิมดีกว่า
อืม
กลับมาถ่ายรายการของเราเหมือนเดิมดีกว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าสมมติว่าอยากจะทำธุรกิจขึ้นมาสักอย่างหนึ่งจะทำเองแล้วไม่ไปลงทุนกับใครแล้ว
ก็คือถ้าลงทุนก็จะลงทุนกับโกบอยครับแค่2 คนครับเพราะว่าเราทำ YouTube ด้วยกันมาครับถ้ากับคนอื่นก็ไม่ค่อยอยากทำครับ
ไว้ใจ เออ
แต่ YouTube ก็ยอดตกช่วงนี้
นะ
คนดูน้อยมากเลยอะไปดูช่องแจ็คแฟนฉันหมดแล้ว
เออ ไม่เราทำยังไงอะเราก็เอาแจ็คแฟนฉันมาออกรายการเราดิ
<laughs> โอ้ยเขาคิวไม่ว่างไงเขามาไงช่วงนี้เขามีเพลงสะบัดขุยไง
อ๋อ เออ
เราก็ติดต่อเขาไงบอกแจ็ค มาเพิ่มยอดวิวให้หน่อยเพื่อนแจ็คบอกโอ้ยคิวจะไม่ว่างเลยอะนี่
เออ เออ ต่างกันเลย
ครับพี่ เขาไม่คิดค่าตัวครับแต่ว่าไหนๆจะออกด้วยกันทั้งทีเดี๋ยวรอมีลูกค้าครับเดี๋ยวค่อยไปออกกันด้วยกันทีเดียว
อ๋อแล้วลูกค้าจ้างลูกค้าเข้าได้
ใช่ ใช่ครับ
เออ
อ่ะไปออกรายการมันก่อนบอกว่าถ้าจะยกบ้านให้ใครยกให้ก้อยไม่ยกให้เมา
อ๋ออันนั้นผมก็พูดเล่นๆครับ พูดเล่นๆใน YouTube ครับแต่ว่าถ้าเกิดต้องยกให้จริงก็ต้องยกให้ก้อย
เออ
เพราะผมเป็นหนี้บ้านอยู่อีก15 ล้าน หนี้บ้านนะ ผมเป็นหนี้15 ล้าน
เออ
ไอ้เมาส์มันจะผ่อนไหวเหรอ
เมา
แม่ผมจะผ่อนไหวเหรอไม่งั้นก็โดนยึดผมเสียค่า interior ไปแล้ว
เออ
คนเดียวที่ผ่อนไหวก็น่าจะเป็นก้อย
แต่เขาก็มีบ้านเขาเองแล้วนะ
อันนี้คือแผนเราเหรอ
เขามีบ้านเขาเองแต่ว่าเงินเขาเนี่ยเยอะกว่าแม่ผม
เออ
เยอะกว่าไอ้เมาส์เยอะกว่าผม
เออ
ก็ต้องยกให้เขาถ้าผมเป็นอะไรไป
เออ
ก็วางไว้ก่อนพี่
เขารู้ตัวยังเนี่ย
เรารู้ตัวยัง
อะไรนะครับ
ว่าเราจะเอาหนี้ไปเขา15 ล้านเนี่ย
เขาไม่รู้ตัวแต่เป็นการบังคับไว้เพราะไม่งั้นบ้านโดนยึดแน่
เออ เออ
นี่บอกเราบอกเขาแล้วเหรอบอกแบบจริงๆจังๆเลยว่าจะยกให้เขาอ่ะ
หรือ ก็พูดซ้ำอีกทีหนึ่งถ้าตายบ้านยกให้ก้อย
เอออันนี้คือเขารับรู้เราบอกเขาได้ไหมว่าเราพูดคำนี้ไปเรื่องนี้ไป
อันนี้ออกสื่อ
พูดจริงพูดจริงพี่แจ๊กกะลีนเพราะว่าเป็นหนี้บ้านแม่ผมไม่มีตังค์อ่ะเอาผมต้องผ่อนบ้านเดือน 4-5 หมื่นอ่ะ
เออ
แล้วแม่จะขอตังค์ผมอยู่เลยอ่ะ
เออ
จะผ่อนได้ไง
ยังอ่ะมันจะเอาเป้าก้อยอ่ะ
เขาก็ต้องเอาสิเพราะว่าบ้านเขาเป็นคนเลือก
อ๋อ
ไอ้ interior เขาก็เป็นคนเลือกหมดผมแค่เป็นคนจ่ายตังค์
อันนี้บ้านหรือเรือนหอเนี่ยแต่ว่าเรือนหออะไรอย่างเงี้ย
เรื่องหอกันแน่
คือยังไม่ใช่เรือนหอพี่แต่ว่าเวลาผมซื้อบ้านเนี่ยผมก็ให้ก้อยเลือก
อ่า
ทำ interior อะไรก็ให้ก้อยเลือก
เออ
ผมก็มีหน้าที่ไปจ่ายตังค์อย่างเดียว
เอออ่ะแล้วถ้าวันหนึ่งแต่งงานกันทำไงอ่ะ
ถ้าวันหนึ่งแต่งงานกันก็มาอยู่บ้านหลังนี้
เออก็เรือนหอนั่นแหละ
มันก็หอนั่นแหละ
ถ้าวันหนึ่งนะ
เออทำไมเร็วนี้มันไม่ดีเหรอเลี้ยงไง
เอาก็เดี๋ยวไปพูดชัวร์ๆแล้วสมมติถ้าวันหนึ่งไม่ใช่ไอ้นิกกี้เป็นไงขี้โม้อีกแล้ว
ก็ใช่ไงพูดไปเลยให้มันหลักฐานมัดตัวเรา
คนนี้มาออกกล้องเลย คนนี้เลย
พูดไปเลย
นี่
เราพูดไปเลยนิกกี้
ฮะ
พูดไปเลย
ไม่ได้ไปพูดเลยไม่ได้เดี๋ยวคนชอบหาว่าโอ้ยนิกกี้หลงแฟนว่าอะไรเงี้ยไม่ได้
เราไม่ได้หลง
ครับพี่ เราก็คลั่งรักอยู่แล้วเพราะเรามีแฟนดีไง
นี
ใช่ไหม่พี่เรามีแฟนดีเราก็ต้องรักแฟนเราไง
เออ
โอ้โหดีทุกเรื่อง
สาธยายนิดนึงสัก
ดีทุกอย่าง
ห้าข้ออะ
หมาผมขี้รั่ว
อะไรวะ
หมาผมขี้รั่ว
เออ
ท้องเสีย
เออ
ผมเองอะยังไม่ไปเช็ดตูดหมาเลยเพราะว่าไม่ชอบขี้หมา
อ่า
แต่ก้อยเขาไม่รังเกียจเลยอะเขาเอาหมาผมแล้วเขาเอามือเขาอะมา
ไปลองที่
แม่ลองขี้ก็เกินไปเอาทิชชู่ไปถูตูดหมาแล้วแบบเฮ้ย
อืม
ทำไมเขาถึงแบบว่าน่ารักใส่ใจขนาดนี้
ถ้าเราป่วยจะยิ่งกว่านี้ไหม
ถ้าเราป่วยจะยิ่งกว่านี้ไหม ถ้าเราติดเตียง
สมมติอันนี้คือเรื่องสมมติ
ถ้าเราติดเตียง เพื่ออะไรเนี่ยนี่เพื่ออะไร อันนี้เพื่ออะไรอะ
เอออะไรอีก
เขาใส่ใจเหมือนวันเนี้ย
อืม
เมื่อวานเขาถามผมว่าพรุ่งนี้มีงานที่ไหน
อืม
ผมบอกว่าเซ็นทรัลเวิลด์
เออ
เขาบอกว่าไม่ใช่ งานเมเจอร์รัชโยธิน
นี่
เขาใส่ใจเราเห็นไหมล่ะ
เออ แล้วเขามาไหมวันนี้
ถ้าเกิดเขาไม่มาเพราะ6ฉากไม่ยอมปล่อย พอนักแสดงติดโควิดเยอะไม่มีใครเล่นแล้ว ก้อยเลยต้องเล่นแทนเรื่องจริงตุ๊กกี้กักตัวตอนนี้ ก็ไม่ผมพูดเรื่องจริง
เออ
เอาอายกักตัว
เออ
ตุ๊กกี้กักตัว
เออ
ไม่เหลือใครก็ต้องเหลือก้อยก้อยก็เล่นทุกฉาก
เออ
เอาจริงป่ะพี่จริงป่ะเวิร์กพอยต์จริงป่ะ จริงป่ะล่ะตุ๊กกี้กักตัวถึงวันที่ 21อายก็กักตัว
เออ อ่ะ
ผู้หญิงไม่มี
เอออ่ะเขาใส่ใจเรา เขาใส่ใจเราแล้วอะไรอีกแล้วใส่ใจเช็คขี้หมาให้แล้วมีอะไรอีก
เขาก็ดีอ่ะ
เออ
เขาก็ดีกับเราทุกอย่างอ่ะ
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียก
เรียกทั้งพ่อแล้วก็เรียกทั้งเพื่อน ยกเว้นผัวเดียวจะไม่ได้เรียก
เราอยากให้เรียกไหม เราอยาก
<laughs> อย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่เดี๋ยว ผมไม่เป็นไรหรอก
เออ
แต่ผมกลัวเขาเสียลุกอย่าให้เขาเสียลุกเลยเขาดีๆอยู่
คนนี้ไป
อะไรนะครับ
เขาไม่ยอมเสียคนนี้ไปแล้ว
ถ้าทำได้นะพี่
อืมอยู่ที่ตัวเราด้วยไหม
ก็อยู่ที่ตัวเราแต่ว่าใครโว้เมื่อกี้
นี่
ตกใจไงตกใจ เพราะว่าปีที่แล้วเราหมักหนักแน่นว่าคือคนนี้แต่งแน่
ก็คือคนนี้แต่ว่าพี่เคยเห็นพวกดาราพูดเยอะๆป่ะล่ะแล้วสุดท้ายมันไม่ใช่ไง
เออ เออ
ก็อย่าพูดเยอะดีกว่า
แต่เราก็ผ่านมาแล้วนะ
ฮะ
เราเองก็ผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้ว
เออ
ผ่านเรื่องอะไร
แบบเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีภูมิต้านทานแล้วไง
ใช่ครับพี่ใช่ครับ ใช่ครับ
เออพูดไปเลย
ฮะ นี่พี่เลยพี่แจ๊กกะลินวันนี้ไม่พูดอะไรเลยเหรอ วันนี้เงียบมากเลยอะ
หิวข้าวสรุปแล้วจะไปแล้ว
เอาไปเลยกินข้าวเลย
เดี๋ยวก่อนอ่ะแล้วตอนนี้ก็คือผ่านทุกอย่างหมดแล้วทั้งสองบ้านโอเคเขาเห็นไปมาหาสู่กัน
ใช่ครับพี่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะครอบครัว happy ทั้งคู่
ครอบครัวก็ happy ทั้งคู่ครับแม่น้องก้อยก็น่ารักครับแม่ผมก็ชอบเขาครับ
เป็นช่วงชีวิตดีๆเนอะ
ก็ถือว่าเป็นชีวิตที่โอเคอยู่ครับตอนนี้
อ่ะโอเค
อ่ะอีกคำถามหนึ่งค่ะพี่ตีจะถาม
ถามหน่อยว่ายอด YouTube มันลดลงมันกระทบต่อรายได้ของเราเพราะส่วนมากเราจะมารายได้มาจาก YouTube มาจาก
ครับพี่ก็ รายได้ถ้ายอดวิวก็ลดลง 50-60% นะพี่
โอ้โหจะเยอะขนาดนั้น
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อก่อนนะทำอะไรก็คนดูเป็นล้านเนี่ย
เป็นล้านตอนนี้เหลือ
แต่เดี๋ยวนี้บางคลิปมันเหลือ 200,000
อืม
เหลือแสนกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอตกเร็วเราก็ดีพี่เราได้รู้ตัวเร็วไงว่าเฮ้ยเราเริ่มห่วยแล้วนะ
อืม
เราแบบว่าต้องไปปรับปรุงตัวแล้วนะคนอื่นเขาดีกว่าเราหมดแล้วนะ
อืม
อะไรเงี้ยพี่ก็ดี
มันด้วยสาเหตุอะไรมันทำไมมันถึงตกฮวบ
คนเบื่อด้วยพี่
คู่แข่งเยอะด้วยไหมเพราะคนมาทำหมด
เดี๋ยวนี้พี่ตอนนี้เพื่อนเพื่อนดาราก็ทำหมด
อืม
นอกจากเพื่อนเพื่อนดาราทำแล้ว FC ที่คอมเมนต์น่ะ
เออ
ก็ยังทำ YouTube เผลอๆพี่ก็ทำไอ้เนี่ยเดี๋ยวก็ไปลงช่องกันแล้ว เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวไปลงช่องแล้วนี่ลงช่องกันแล้วแล้วลงกันทีเนี่ยหมดเนี่ย
เออ
แต่พอผมลงอ่ะเขาก็แบ่งไปดูเรียบตรงนี้หมด
เออ
ยอดมันก็ตก
มีเคยเข้าไปขอ
แต่ว่าเราลงมันเป็นคอนเทนต์ของเราไงมันเป็นคอนเทนต์ส่วนตัวที่แบบไม่มีช่องอื่น
ครับ ครับพี่
เรามีแผนมาที่จะพลิกวิกฤตให้มันเป็นโอกาสที่แบบว่าต้องทำยังไงให้กลับมาเป็นเจ้าพ่อ
ก็ใช่พี่ผมก็คิดอยู่เรื่อยๆครับแต่ตอนนี้วันนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับยอดเริ่มขึ้นแล้วครับ
มีไปอ้อนวอนเพื่อนๆดาราบ้างไหมว่าเฮ้ยเอาหยุดทำได้เถอะไม่ต้องทำ
มา collab กับเราหน่อยอะไรเงี้ย
ไม่ต้องทำเลยไม่ต้องมาแข่งกัน
อะไรนะครับ ขอเถอะนะเพื่อนๆดาราทุกคน ไปรับรายการไปถ่ายละครเหมือนเดิมดีแล้ว อย่ามาทำ YouTube เลยมันไม่รวยหรอกอย่ามา
ไม่รวยเลยทำไมเรารวย
มันไม่ เอาก็ไม่รวยได้ไงเมื่อก่อนทำคนเดียวอ่ะ ตอนนี้แบ่งกันแล้วไง ใช่ครับ